สาเหตุของความดันโลหิตสูงมีอะไรเรามาฟังในคลิปนี้กันค่ะ สาเหตุของความดันโลหิตสูงนะคะแบบปฐมภูมินะคะ มีได้ทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันค่ะหลักๆ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คืออายุค่ะ พออายุที่มากขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะความดันโลหิตสูงที่มากขึ้นนะคะ โดยอายุที่มากกว่า 65 ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะ มักจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวค่ะ โรคอ้วนหรือว่าภาวะที่น้ำหนักเกินเนี่ยค่ะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะจำเป็นต้องมีการเหมือนปรับตัวนะคะ แล้วก็ทำให้มีภาวะความดันโลหิตสูงที่ตามมาค่ะ อีกอันที่พบได้นะคะ ก็คือความเครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยค่ะมักจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงอย่างเฉียบพลันนะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยพบว่าเมื่อมารับบริการที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ตรวจแล้วพบว่าความดันโลหิตสูง แต่เมื่อไปวัดที่บ้านเนี่ยค่ะ ความดันโลหิตกลับปกติ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าความเครียดเนี่ยค่ะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงแบบเฉียบพลัน เนื่องจากที่โรงพยาบาลอาจจะเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศที่ทำให้เราเกิดความเครียดได้นะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่ค่ะ การสูบบุหรี่เนี่ยค่ะ มีทั้งสารเคมีที่จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงแบบเฉียบพลันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงในระยะยาวด้วยค่ะ สารเคมีเนี่ยค่ะ มันจะไปทำลายหลอดเลือดนะคะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบแล้วก็ทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงในระยะยาวได้ค่ะ ก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องอาหารค่ะ อาหารที่มีเกลือหรือว่ามีโซเดียมเยอะเนี่ยค่ะ จะทำให้น้ำเนี่ยค่ะคั่งในร่างกายนะคะ ของเหลวคั่งทำให้ความดันโลหิตของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุทั้งหมดของความดันโลหิตสูงที่พบได้นะคะ อย่าลืมตรวจสุขภาพเป็นประจำ แล้วก็ถ้าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยค่ะ ก็อย่าลืมไปเช็คสุขภาพด้วยนะคะ